สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรัก ในช่วงของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกลุ่มชาวราศีพฤษภหรือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ กลุ่มชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ กลุ่มชาวราศีพฤษภหรือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีดาวประจำตัวคือดาวศุกร์นะคะ เป็นกลุ่มของธาตุน้ำนะ แต่ดาวเออราศีพฤษภเนี่ยนะคะ เป็นชาวธาตุดินนะคะ ฉะนั้นนะกลุ่มชาวราศีพฤษภนะจึงเป็นบุคคลที่มีจิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อบุคคลรอบข้าง มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ แล้วก็เป็นมนุษย์สังคมนะ ชอบเข้าสังคม แล้วก็ชอบเข้านะกลุ่มสังคมใหญ่ๆนะ เป็นเหมือนกับว่าเป็นผู้นำนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการเจรจาต่อรอง นะ แต่ว่ากลุ่มชาวราศีพฤษภนะคะ จะเป็นบุคคลที่มีความใจร้อนนะคะ บางครั้งเนี่ยนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคาดเดาไม่ถูกเลยว่ากลุ่มชาวราศีพฤษภนะคะ จะแสดงนะตัวตนนะที่ร้อนแรงออกมาเมื่อไหร่นะ โดยเฉพาะนะคะกลุ่มชาวราศีพฤษภนะที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานนะที่เป็นผู้นำนะคะ ก็จะเป็นบุคคลที่มีความสามารถในเรื่องของการประสานงานเจรจากับทุกกลุ่มทุกฝ่ายได้นะคะ แต่ชาวราศีพฤษภนะแม้จะเป็นบุคคลที่มีลักษณะนะมีความสุขุมนะนิ่งเงียบนะคะ แต่จะเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์นะคะ มีความเจ้าชู้หลบในหรือเปล่า <laughs> นั้นนะก็ต้องไปดูเอาเองนะ นะ แล้วก็มีพลังงานของความมีเสน่ห์ทำให้กลุ่มชาวราศีพฤษภเนี่ยนะอาจจะมีสาวๆหนุ่มๆมารุมล้อมรุมจีบนะคะ กลุ่มชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ เราจะดูที่ดาวราหูสถิตอยู่ที่ภพลาภะในเรื่องของการเงินนะคะ ก็โดดเด่นเช่นกันนะคะ อยู่ อยู่ในเรื่องของภพลาภะนะคะ คือดาวพุธนะคะ แล้วก็โชคลาภนะคะ อาจจะไม่โดดเด่นนะคะ ในบางคนบางท่านนะคะ ความรักนะคะ ความสำเร็จนะคะ สำหรับคนโสดนี่แน่นอนนะคะ โดดเด่น แต่ว่ากลุ่มชาวราศีพฤษภเนี่ยมีดาว ที่นะทับลัคนาราศีคือดาวมฤตยูนะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะ ความคิดความอ่านนะคะ มีไหวพริบปฏิภาณดีนะ หรือว่านะเป็นบุคคลที่ไม่อยู่นิ่งนะคะ ฉะนั้นนะกลุ่มชาวราศีพฤษภนะคะ เอ่อ อาจจะได้รับนะอิทธิพลจากดาวมฤตยูนะคะ จะส่งผลทำให้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตการงานนะคะ อาจจะเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงก็ได้นะ ในบางคนท่านที่แบบเหมือนกับว่าทำงานอยู่นะที่ประจำจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานบ่อยๆได้ด้วยนะคะ ก็ต้องวางแผนก่อนเปลี่ยนงานก่อนย้ายงานนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมีดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภคือดาวศุกร์นั่นเองนะคะ ยกเข้าราศีมีนในวันที่ สอง เมษายนนะคะ จะส่งผลอย่างไรต่อชาวราศีพฤษภนั้นเดี๋ยวค่อยมาพูดมาฟังกันนะคะ แล้วก็มีดาวอาทิตย์นะยกเข้าราศีเมษวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ มีดาวเกตนะคะ ยกเข้าราศีกุมในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน แล้วก็ดาวอังคารยกเข้าราศีมีนวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ดาวศุกร์นะคะ ยกเข้าราศีเมษอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ แล้วก็มีดาวพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งจะส่งผลแล้วก็มีอิทธิพลต่อดวงชะตาราศีของทุกนะทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะ แต่สำหรับชาวราศีพฤษภนะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยตัวแทนแห่งคุณธรรมนะ จริยธรรมคุณงามความดีเนี่ยนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นนะ จะมีผลอย่างไรต่อชาวราศีพฤษภนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ การงานเราดูที่ดาวราหูนะคะ ดาวราหูสถิตร่วมกลุ่มกันกับดาวพุธและก็ดาวอังคาร นะคะ ในภพลาภะของชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภหากท่านใดนะที่มีความสนใจเรื่องของธุรกิจการงานโซเชียลออนไลน์ต่างๆนะคะ คิดจะหยิบจับนะคะ ในเรื่องของงานออนไลน์งานโซเชียลต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆนะคะ หรือว่าสอบนะชิงทุนนะสอบไปต่างประเทศมีโอกาสนะคะเออโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินเอ่อดาวพุธเนี่ยนะคะสถิตอยู่ที่ภพลาภะ นะคะ ก็โดดเด่นนะก็มาจากในเรื่องของไอเดียต่างๆ ความคิดนะการแสดงออกการพูดนะหรือว่าการใช้เทคโนโลยีการสื่อสารนะสร้างรายได้นะใหม่ๆเข้ามาสำหรับใครที่เหมือนกับว่ามีการเรียนรู้แล้วก็สนใจในเรื่องของสื่อโซเชียลนั่นเองโดดเด่นมากๆขอบอก แถมยังมีในเรื่องของดาวมฤตยูนะที่ทับลัคนาราศีชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ก็ส่งผลทำให้ชาวราศีพฤษภมีโอกาสนะคะ เหมือนกับว่า มีในเรื่องของออเดอร์ปัง นะคะ ใครที่คิดเหมือนกับว่าทำธุรกิจการงานออนไลน์โซเชียลเทคโนโลยีนี่นะคะ ปังมากนะอย่า อย่าเหมือนกับอย่าช้านะคะ บอกว่าอย่าช้ารีบจับรีบทำนะคะ เพราะว่ามันเป็นยุคใหม่ยุคสมัยใหม่แล้วควรที่จะเรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสารนะโซเชียลออนไลน์ นะคะ สร้างรายได้หรือว่าบางคนท่านเหมือนกับว่าพอมาหยิบจับด้านนี้แล้วนะโดดเด่นนะดังรวยปังนะคะ เหมือนกับว่าออกจากงานประจำมาทำตรงนี้เลยอะนะคะ รายได้เป็นหลักแสนขึ้นไปเลยนะคะ มากกว่ารายได้ที่ทำงานประจำอีกขอบอกนะคะ ต่อมาในเรื่องของโชคลาภนะ ณ ช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะไม่โดดเด่นนะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ที่ภพวินาศนะคะ เอ่อ โชคลาภอาจจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะ ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะ เพลาๆในเรื่องของการเสี่ยงโชค นะคะ แล้วก็นะเปลี่ยนมาในเรื่องของการทำธุรกิจการงานจะดีที่สุดนะ ขยันสร้างรายได้นะให้กับตัวเองนะคะ ความรักสำหรับนะคนโสดเนี่ยนะก็โดดเด่นนะ เพราะว่านะคะดาวความรักคือดาวอังคาร สถิตอยู่ที่ภพลาภะคนโสดมีโอกาสพบเจอคู่ของคนรักที่เป็นเด็กนะที่อาจจะเป็นเอ่อคนที่มีอายุน้อยกว่านะ เป็นชาวต่างชาติคนทางไกลคนต่างประเทศได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยนะจับโซเชียล นะจับงานโซเชียลจับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ต่างๆนะมีโอกาสนะแล้วก็มีในเรื่องของเอ่อเดินทางไปต่างประเทศนะอาจจะพบเจอความรักนะที่ต่างประเทศได้ด้วยนะคะสำหรับคนโสดนะแล้วก็คนที่มีครอบครัวก็ระวังนะปัญหาความรัก ปัญหาครอบครัว นะคะที่มีคู่ของคนรักเหมือนกับว่าอาจจะเหมือนกับมีความเบื่อหน่าย นะคู่ครองคนรักก็ให้ระมัดระวังด้วยนะประคับประคองกันไปนะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่ยิปซีจะนะคะให้คำแนะนำนะเกี่ยวกับในเรื่องของการงานของชาวราศีพฤษภนะอย่างไรบ้างนะคะเรามาดูกันสำหรับนะ ชาวราศีพฤษภนะคะการงานในช่วงของเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไรแปดดาบนะคะบางคนบางท่านเหมือนกับว่าตอนนี้ มีความเครียดมีความวิตกกังวลในงานที่ทำอาจจะเป็นงานประจำหรือว่าตกงานนะคะ จะมีโอกาสในเรื่องของการได้รับข่าวสาร การติดต่อนะจากบริษัทนะ เก่าๆหรือว่าบริษัทแห่งใหม่นะที่ตัวคุณเองเนี่ยนะที่ตกงานไปเขียนใบสมัครไว้จะติดต่อกลับมาตอนแรกก็คิดว่าไม่ได้แล้วเพราะว่ามันนานมากแต่ตอนนี้นะธุรกิจนะเศรษฐกิจมันเริ่มดีขึ้นนะต้องการพนักงานใหม่ๆนะคะก็มีการติดต่อมาของบริษัทที่เราไปเขียนใบเรซูเม่ไว้นะคะติดต่อมาค่ะคนตกงานจะได้งานนะคะคนเปลี่ยนงานณช่วงเวลานี้เปลี่ยนได้เลยคิดจะเปลี่ยนงานพี่จะคิดจะหางานโอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วนะคะเห็นไหมมีการเริ่มต้นใหม่ๆธุรกิจการงานใหม่ๆนะการติดต่อมาจากสถานที่นะคะทำงานเก่าด้วยหรือว่านะสมัครไว้ สมัครไว้นานแล้วนะคะ ก็มีการติดต่อกลับมานะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะตกงาน นะ ต่อมาในเรื่องของการเงินแน่นอนแหละนะคะ การเงินเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ ขอใบสรุปการงานหน่อยเห็นไหม นะมีโอกาสเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ ได้เริ่มต้นงานใหม่ นะคะ ในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรบ้างในช่วงของเดือนเมษายน นะคะ การเงินนะคะ เกิดความมั่นคงมากขึ้นนะ ได้รับนะการช่วยเหลือนะ ได้รับในเรื่องของการเสนอไอเดีย นะ ได้รับเอ่อการติดต่อนะคะ เดอะซันออกมาแน่นอน งานที่ติดต่อมานะคะ จะเป็นงานที่คุณเหมือนกับว่ามีความคาดหวัง มีความตั้งใจว่าอยากได้บริษัทแห่งเนี้ยนะคะ อยากทำงานที่นี่ เพราะว่าเขามีโบนัสเยอะนะ อย่างเช่นบริษัทโตโยต้า <laughs> อะไรต่างๆเอ่ยเนี่ยนะคะ ที่เหมือนกับว่ามีโบนัสเยอะๆเนี่ย เขาจะติดต่อมาให้คุณนะไปทำงานแล้วนะคะ อย่างน้อยๆขั้นต่ำโบนัสเนี่ยนะไม่ต่ำกว่า ห้าหก เดือนแน่นอนนะคะ งานที่เขาติดต่อมาเนี่ยนะทำให้เหมือนกับว่าชีวิตของคุณเปลี่ยนไปเลยนะคะ จะเป็นงานที่มั่นคงนะคะ หลายคนในท่านเหมือนว่าอาจจะกลัวด้วยนะคะ ว่าเฮ้ยงานใหม่เนี่ยนะคะ มีความหนักหรือเปล่า มีความเหนื่อยหรือเปล่า เหนื่อยก็ต้องอดทน หนักก็ต้องอดทนนะ ผลประกอบการรายได้ต่างๆจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะ ให้มีความร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ มากขึ้น แม้จะมีในเรื่องของอุปสรรค ต่างๆนะคะ เข้ามาก็ต้องนะเรียนรู้พยายามขวนขวายนะ แล้วก็ทำให้มันผ่านนะคะ เรียกว่า เออผ่านการทดลองงานเนี่ยนะ คุณจะได้เป็นพนักงานประจำแน่นอนนะ สำหรับใครที่ตกงานนะ แล้วก็สำหรับใครที่ทำธุรกิจการงานที่เป็นธุรกิจส่วนตัว มีโอกาสนะที่จะเดินทาง มีโอกาสที่จะเหมือนกับว่าได้นะสถานที่นะทำงานใหม่นะคะ ได้โปรเจกต์ใหม่ นะทำให้ คนที่ทำธุรกิจการงานส่วนตัวส่วนตัวเนี่ยนะคะ จะไม่เหมือนกับว่าจะไม่อยู่กับที่แล้วนะคะ มีเหมือนกับลูกค้าเสนอไอเดียเสนอเหมือนกับว่าให้คุณนะไปขายที่นี้นะไปทำตรงนี้นะคะ มีโปรเจกต์นะมีออเดอร์ใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะมากมายสำหรับใครที่มีธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับในเรื่องของโซเชียลออนไลน์นะขายของออนไลน์เนี่ยโดดเด่นมากเลยธุรกิจส่วนตัวนะคะ เรามาดูในเรื่องของโชคลาภโดดเด่นไหมนะคะ โชคลาภของชาวราศีพฤษภน่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเรียนนะคะ ความสำเร็จเนี่ยนะคะ เห็นไหมโชคลาภเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่า เอ่ออาจจะ ทำให้ชาวราศีพฤษภหลายคนหลายท่านเนี่ยโชคลาภที่เหมือนกับตั้งใจหวังไว้อะจะเป็นในเรื่องของการลงทุนนะคะเสี่ยงโชคเก็งกำไรบางคนท่านนะหยิบจับในเรื่องของหุ้นหวยต่างๆนะซื้อมาเก็บไว้นะคะต่อจากนี้เป็นต้นไปนะหุ้นต่างๆนะคะจะมีการนะคะ พุ่งทะยานขึ้นแล้วนะคะหรือว่าบางคนท่านเหมือนกับว่าโอ้ยซื้อมาตั้งนานแล้วติดแดงนะคะเถือกเลยเนี่ยนะคะเหมือนกับว่าเป็นช่วงของขาขึ้นของหุ้นที่คุณถือไว้เห็นไหม The World เนี่ยนะคะใครที่เหมือนกับว่าเออ ชอบนะคะเสี่ยงโชคนะชอบเล่นหุ้นเล่นหวยเนี่ยนะคะ เออจะมีการที่เหมือนกับว่า ตัวหุ้นที่คุณซื้อไว้นะคะตัวหวยที่คุณเก็งกำไรไว้เนี่ยนะคะ จะนะพุ่งทะยาน นะคะเป็นเหมือนกับว่าโอ้โหนะคะเขียวเลยอะ The World ขึ้นมาเลย The Wheel of Fortune อะนะคะนำในเรื่องของโอ้โหกำไรนะคะนำในเรื่องของผลประกอบการต่างๆมาให้คุณแน่นอนนะคะเป็นช่วงของชาวราศีพฤษภเนี่ยโดดเด่นมากเลยนะคะแต่ว่าเหมือนกับว่า บางคนบางท่านก็อาจจะไม่ได้ซื้อหุ้นนะคะแต่ว่าเป็นในเรื่องของการ ลงทุนในเรื่องของธุรกิจออนไลน์ก็ได้นะคะโดดเด่นมากเลย The World เนี่ยนะคะโซเชียลต่างๆเทคโนโลยีต่างๆมาดูในเรื่องของความรักคนโสดกันบ้าง นะคะแบ่งแยกนะคะ พลังงานของคนโสด นะคนโสดอาจจะมีในเรื่องของสภาวะการเงินนะคะอาจจะไม่ได้คิดในเรื่องของความรักแต่ถ้าหากมีความรักใหม่ๆเข้ามาคนโสดนะมีโอกาสที่จะเหมือนกับว่านะลังเล นะไม่มั่นใจกับความรักใหม่ๆด้วยนะคะจะเอาดีไม่เอาดีนะคะการงานก็ยังไม่มั่นคงเลยการเงินก็ไม่รู้นะจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่านะคะจะมีความรักเข้ามาเนี่ยนะจะเลี้ยงเขาไหวเลยนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันตัวเองยังเอาตัวไม่รอดฉะนั้นความรักอาจจะทำให้ชาวราศีพฤษภนะคะคนโสดไม่คิดที่จะมีความรักนะแต่จะไปเน้นในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงให้ตัวเองมากกว่านะอาจจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบนะคะหรือว่าอาจจะมีคนที่เหมือนกับว่าเอ่อคนที่รักนะคะกลับไม่มาแต่คนที่ไม่รักนะกลับมาดีๆอารมณ์เนี้ยนะอะไรที่เหมือนกับว่าเราไม่ชอบก็ดันเหมือนกับว่ามาเสนอตัวเสนอให้นะคะมาถึงที่เลยแต่นะคนที่เรารอคอยเขากลับไม่มานะคะ ก็นะปฏิเสธไปก่อนเนาะบอกว่ายังไม่พร้อมนะคะแต่ว่าอย่าปิดกั้นตัวเองนะคนโสดสำหรับคนมีคู่นะพลังงานความรักของคนมีคู่เป็นอย่างไร คนมีคู่นะคะ ก็เหมือนกับว่าความรักนะ ความซื่อสัตย์ความมั่นคงนะ การเป็นภรรยาเป็นสามีที่ดีต่อกันนะคะ ก็เหมือนกับว่าสนับสนุนเกื้อกูลส่งเสริมกันและกันในเรื่องของความสุขนะ กินเที่ยวดื่มนะคะ ก็ระวังด้วยนะ ชวนกันไปกินไปเที่ยวไปดื่มเนี่ย คนมีคู่เนี่ยนะ ใช้เงินนะคะ จับจ่ายใช้สอยนะ ให้ความสุขกับตัวเองเนี่ยนะคะ ก็ระวังนะคะ ในเรื่องของอนาคตด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเหมือนกับว่าโอ้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายนะคะ เพื่อที่จะเหมือนเปย์คนรักให้คนรักนะคะ ก็คิดถึงอนาคตไว้ด้วยนะ นะ เดี๋ยวจะเหมือนกับว่าเออไปสร้างบัตรเครดิตนะคะ สินเชื่อนะคะ ให้กับตัวเองเพื่อที่จะเปย์สาวเนี่ยระวังด้วยนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ก็เป็นคำทำนายภาพรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะแนะนำอะไรนะ จะส่งเสริมสนับสนุนให้ชาวราศีพฤษภนะคะ ทำบุญเรื่องอะไร หรือว่าแนะนำนะคะ เรื่องราวดีๆ ให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ เรื่องอะไรบ้างนะคะ หนึ่งถ้วย Ace of Cups นะคะ ความ เอ่อ ความสำเร็จการเริ่มต้นใหม่นะ ชีวิตใหม่สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับกลุ่มชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนเมษายนนี้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ เกิดขึ้นด้วยเปลี่ยนแปลงทำให้กลุ่มชาวราศีพฤษภนะคะ มั่นคงมากขึ้นนะคะ เกิดความสำเร็จมากขึ้นนะคะ เกิดในเรื่องของ เอ่อ การที่เหมือนกับว่าหลายคนหลายท่านเนี่ย ถ้าเหมือนมีโอกาสที่จะไปทำบุญนะนะคะ ก็ให้เหมือนแบ่งเงินที่ได้นะ โชคลาภที่ได้ ความสำเร็จที่ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโชคลาภการเงินโชคลาภมาจากการงานนะคะ ก็ให้แบ่งไปทำบุญด้วยนะคะ จะได้เหมือนกับว่ามีสิ่งใหม่ๆ มีปาฏิหาริย์นะ เกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งสีบอกนะ ก็อย่าลืมนะคะ ละทิ้ง เออ อย่าลืมนะ อย่าละทิ้งในเรื่องของการทำบุญนะคะ หนุนบารมีของตัวเองด้วยนะคะ ก็เป็นแนวทางเป็นไกด์นำทางในการทำนายดวงชะตาในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ ของชาวราศีพฤษภและก็ชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ